ซ้ายมือคือก่อนทำนะครับ ก่อนทำจะเห็นนะครับว่า ร่องรอยของ กำลังอัดเนี่ยมันรั่วเข้าไปที่ห้องของน้ำ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและก็สวัสดี เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับเรื่องเครื่องนะครับ คลิปนี้เป็นการแก้ปัญหาของรถ มิตซูบิชิไทรทันนะครับ มากับรหัสเครื่อง สี่ จี หกสี่ นะครับ อาการของเขาคือ ความร้อนขึ้นนะน้ำดันนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือแอร์จะไม่เย็นนะครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้มีการใช้งานมาแล้วก็ ความร้อนมันขึ้นเนี่ยสาเหตุมาจาก ตัวของ ท่อน้ำมันแตกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวในการแก้ปัญหาของ รถ มิตซูบิชิไทรทันคันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ ต้องรื้ออุปกรณ์ที่ ติดอยู่นะครับ รื้อมันออกมาเพื่อจะเอาตัวของฝาสูบออกมา เพื่อจะมาเช็คดูว่าฝาสูบมันมีการโก่งไหมนะครับ วิธีง่ายๆนะฮะในการเช็คว่า ฝาสูบของเรายังดีหรือไม่ดีนะก็ ติดเครื่องแล้วก็เปิด ฝาหม้อน้ำนะครับ ถ้าฟองมันขึ้น เรื่อยๆเนี่ยแปลว่า ตัวของประเก็นฝาสูบเนี่ยมีปัญหานะครับ ถ้ามันโก่งมากๆเนี่ย มันจะทำให้ตัว ประเก็นเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ บางท่านอาจจะไปเปลี่ยนประเก็นอย่างเดียวนะมันไม่หายนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ ฝาสูบเนี่ยมันผิดรูปไปแล้วนะครับ ผมจะบอกวิธี หรือว่าเล่า นะครับรายละเอียดให้เพื่อนๆฟังให้เข้าใจ อย่างง่ายที่สุดนะฮะก็คือ ตัวของฝาสูบเนี่ย ถ้ามันโกงเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเวลาเราวางอยู่บน กระจกนะฮะวางอยู่บนพื้นกระจกเนี่ย เราสามารถเอากระดาษนะ สอดเข้าไปตรงกลางของตัวฝาสูบนะได้นะครับ ถ้า ฝาสูบไม่โกงเนี่ย เราไม่สามารถสอดกระดาษเนี่ยลอดเข้าไปใต้ ฝาสูบนะตรงกลางของมันได้เลยนะครับ งั้นก็แปลว่ามันจะต้อง ราบเรียบเหมือนกระจกนะหรือว่าตรงเหมือนไม้บรรทัดอะไรประมาณนี้ นะ เพื่อเพื่อนๆ ที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับ เครื่องยนต์ จะได้ทำความเข้าใจกันว่าที่มันโกงเนี่ยมันโกงแบบไหนนะก็อธิบายง่ายๆนะครับก็ ถ้ามันโก่งเนี่ยคือเราสามารถ เอากระดาษนะ จะเป็น เอ สี่ หรือว่า กระดาษแข็งอะไรก็ได้นะฮะ ลอด สอดเข้าไปใต้ของประเก็นฝาเอ่อใต้ของฝาสูบนะครับถ้าเราวางอยู่บนพื้นที่ ที่ราบเรียบคล้ายๆกระจกนะครับมันต้อง อลอดผ่านไปได้นะครับ ถ้ามันไม่โกงเนี่ยมันไม่สามารถลอดผ่านได้หรอกครับนะครับ อันนี้คือ การอธิบายแบบง่ายๆให้เห็นให้เห็นให้เห็นภาพไปเลยนะฮะ วิธีรื้อก็รื้อขึ้นมานะครับหรือเหมือน เหมือนรถทั่วไปนะฮะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ วาล์วไฮดรอลิกด้วยนะครับ ซี จี หก ซี เนี่ยมันมีตำนาน เล่ามาไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ มิตซูบิชิเนี่ยเขาจะชอบใช้รหัสพวก สี่ จี ทั้งหลายนะครับ ถ้าเป็นพวกขับหน้าจะเป็น สี่ จี หกสาม นะฮะ สี่ จี หกเจ็ด นะฮะ สี่ จี เก้าหนึ่ง เก้าสาม อะไรเนี่ย พวกนี้เป็นพวกขับหน้านะครับ พวก หกเจ็ด เอ่อเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ ตัวนี้ หก ซี เนี่ย รูปร่างหน้าตามันจะคล้ายๆกับ มิตซูบิชิ อัลติมานะครับ อัลติมาก็ใช้เครื่องรหัส สี่ จี เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเครื่อง ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่ผมยัง เป็นเด็กอยู่นะครับ ผมก็ ลูกพี่ผมเนี่ยเคยให้เคยเคยรับรถมาทำนะครับ ก็คือเอาเครื่อง มิตซูบิชิ สี่ จี หกสาม นะซึ่งเป็นเครื่อง Double Overhead Camshaft นะครับ จากเป็นเครื่องขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ก็หันมันเป็นขับเคลื่อนล้อหลังครับก็ไปชนกับเกียร์ ของ มิตซูบิชิ ที่เป็น ขับเคลื่อนล้อหลังนะอย่างเช่นเครื่องถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือมันนานมากแล้วนะ ตอนนั้นยังเด็กอยู่น่าจะเป็น ซิลิอูดนะซิลิอูด ซิลิอูดเนี่ย จะเป็นตัวที่ออกมา วางประจำการอยู่ใน แลนเซอร์รู้สึกจะเป็น ไฟ L หรือไฟนอนเนี่ยผมจำไม่ได้นะฮะก็ ช่วงนั้นจะมีการออกมาเนี่ย ของ Toyota C ซี เอ จี นะขับเคลื่อนล้อหลังนะ แล้วก็มี ซี เอ จี ขับเคลื่อนล้อหน้านะเพื่อนๆที่ที่เคยเล่นรถในยุค เก้าสิบ นะ ก็จะรู้กันนะครับ ผมก็อยู่ในยุค เก้าสิบ เหมือนกันนะ ซี จี เก้าสิบ อ่า ซี จี ซี เอ จี อยู่ใน บอดี้โดราเอมอนนะฮะ ก็คือ เอ อี เก้าสิบสอง นะ เก้าสิบสอง ที่เป็น ฝาลายนะครับฝาลายตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในตัว Trueno นะก็จะมี ซี เอ จี นะฮะซึ่งจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แต่ Mitsubishi เนี่ยมัน หมดตั้งแต่ตัวที่เป็น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Lancer นะ Lancer ไฟ L ไฟนอนอะไรประมาณนี้นี่คือประเก็นฝาสูบที่มันมีปัญหาด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะทำการใส่หน้าของฝาสูบด้วยนะครับ ประเก็นฝาสูบพวกนี้จะเป็นเหล็กนะครับเวลามันรั่วเนี่ย เวลามันโก่งหรือมันรั่วเนี่ยเอฟเฟกต์ตามมาเนี่ยก็คือน้ำมันเครื่องมันจะพ่นออกไป ตรงฝาสูบด้วยนะครับตัวนี้คือ ฝาสูบนะครับเดี๋ยวผมเล่า ประวัติไปด้วยนะฮะแล้วก็ทำรถไปด้วยเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าในยุค เก้าสิบ มันมีอะไรบ้างนะครับ ในตัวในตอนนั้นเนี่ย เราต้องการเครื่องขับเคลื่อนล้อหลังนะขับเคลื่อนล้อหลังก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวเพื่อนบางคนไม่เข้าใจว่าขับเคลื่อนล้อหลังคือไงเอามองกันที่รถกระบะนะรถกระบะณตอนนี้นะครับคือขับเคลื่อนล้อหลังนะ อันนี้คือฝาสูบนะฝาสูบที่ที่ฝาสูบที่รื้อออกมา เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันมีรอย ที่ มันแลบเข้าหากันนะครับคือ ตรงนั้นคือฝามันมีปัญหานะครับผมก็จะจัดการ ล้างทำความสะอาดนะ ตัว หัวลูกสูบก่อนอันดับแรกเลยนะก่อนที่เราจะ ประกอบ ในรายละเอียดต่อไปนะครับผมเล่ามาถึงตอนที่ เครื่องของมิตซูเนี่ย เครื่องขับหลังเนี่ยจะมีสุดท้ายจะเป็นพวก ซิริอูดใช่ไหมฮะซิริอูดอันนี้ผมก็ไม่รู้รหัสเครื่องเหมือนกันนะเพราะว่าตอนทำเนี่ยตอนนั้นยังเด็กอยู่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะซิริอูด ตรงนั้นตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเครื่อง เอ่อ เขาเรียกเขาเรียกเครื่อง คาบูเครื่องหัวฉีดที่เป็น คาบูนะอันนี้ก็ ไม่รู้จริงๆเลยตอนนั้นนะอันนี้คือฝาสูบที่มีการเจียระไนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เจียระไนก็ก็ ทำให้มันเรียบเหมือนกระจกแล้วก็ตรงเหมือนไม้บรรทัดนะเอาง่ายๆนะตัวนี้เป็นชุดของกระเดื่องนะกระเดื่องวาล์วนะตัวของกระเดื่องวาล์วจะเป็นที่อยู่ของเอ่อตัวของไฮดรอลิกวาล์วนะ เช่นเดิมนะฮะเอ่อตัวไฮดรอลิกวาล์วก็มีการ เราต้องมีการล้างตัวไฮดรอลิกก่อนที่จะทำการประกอบนะครับรถคันนี้ผมมีการเจียบาจีวาไปรวดเดียวเลยนะครับเพราะว่าไหนๆรื้อออกมาแล้วเพราะว่ารถมันใช้เชื้อเพลิงที่เป็น ซี เอ็น จี หรือว่า เอ็น จี วี นะครับแล้วในตัวนี้คือปะเก็นฝาสูบแล้วก็ไอ้ตรงถังเขียวๆเนี่ยเป็นถังผมเรียกว่าถังลม ลมน้ำยานะ หลังจากนั้นก็มีการประกอบเข้าไปนะครับประกอบประกอบตัวของฝาสูบเข้าไปนะโดยการ ต้องขันปอนทุกขั้นตอนนะฮะทุก ทุกขั้นตอนเนี่ยจะมีการขัน torque ด้วยนะครับแล้วก็มีประการประกอบเข้าไปนะ ก็เล่ามาถึงตอน เอ่อที่เป็น ซีอูดใช่ไหม เครื่องขับ ขับเคลื่อนล้อหลัง ของมิซูเนี่ยจะจะไม่มีนะฮะตอนนั้นนะ มีน้อยเอาง่ายๆก็คือตัว Lancer อะไรเนี่ยผม จำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้ว <laughs> ก็ ช่วงนั้นก็ มันผัดผัดเปลี่ยนมาเป็น Lancer Champ นะ Lancer Champ นี่ก็ เป็นเครื่องแปดวาล์วก่อนนะแล้วก็มาเป็นเครื่องสิบสองวาล์วแล้วก็มาเป็น e-car นะ e-car นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเครื่องขับเคลื่อนล้อหลังไม่มีเลยพวกผมต้องเอาเครื่องขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ มาชนกับเกียร์ของซีรีอูดนะครับ ซึ่งก็แรงดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ของผมด้วยแล้วก็ทำรถ ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าในยุค เก้าสิบ เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมีการทำรถอะไร ยังไงนะครับ ในยุคนั้นก็ เราต้อง เอาชนะกับ สิ่งหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะ ข้อจำกัดนะตอนนั้นก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะ การซื้อขาย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ต้อง สั่งผ่านต่างประเทศอย่างเดียวนะครับ ไม่เหมือนตอนนี้ตอนนี้แบบ ลิงก์กันทั่วโลกเลยนะฮะ ไม่มีอะไรก็สามารถสั่งกันได้นะสมัยนั้นเนี่ย เราต้องรอนะครับถ้ารอไม่ได้เราก็ต้อง ใช้วิธี หยิบยืมจาก เครื่องตัวอื่นนะอย่างเช่นเครื่องขับหน้าเครื่องขับหลังไม่มีผมก็เอาเครื่องขับหน้ามาแปลงเป็นขับหลังเลยนะครับ สมัยนี้ก็ยังทำอยู่นะอย่างเช่นพวกเจฟคาริเบียนเนี่ยมันไม่มีเครื่องแล้วนะครับก็คือเอาเครื่อง ซี เอ เอฟ อี เนี่ยฮะเครื่องไอ้สามห่วงนี่แหละครับ กลับหัวมาเป็น เครื่องขับหลังเลยนะชนกับเกียร์ ซี เอ จี นะที่เป็นขับหลังนะก็ยังทำอยู่นะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะตอนนี้ก็ มีหลายอย่างที่ มันพัฒนาไปมากนะครับ รวมทั้งในอนาคตเนี่ยผมคาดว่าน่าจะมีชุดคิดที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเข้ามา เปลี่ยนจากเครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปภายใน หรือว่าเครื่องยนต์ที่ผมเรียกว่ามันเป็นฟอสซิลฮะให้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะโดย มีมอเตอร์ มอเตอร์ไฟฟ้านะเข้ามานะแล้วก็มี ตัวแบตเตอรี่นะโดยไม่ใช้น้ำมันนะเร็วๆนี้ผมว่าคงจะต้องมีนะฮะต้องมีเข้ามานะครับ ยังไงเสียนะครับ รถที่ใช้ฟอสซิลเนี่ย มันก็ยังมีมนต์เสน่ห์ของมันอยู่นะครับ แล้วก็มันมีหลายอย่างที่ ที่ผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของมันนะครับ รถคาร์บูเรเตอร์ก็มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะรถหัวฉีดก็มีเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งรวมทั้งรถ ที่เป็น ไฟฟ้าเนี่ย ก็ จะมีเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ประกอบเสร็จนะฮะผมก็จะมาตรวจดูปั๊มน้ำด้วยนะฮะปรากฏว่าปั๊มน้ำมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ มิตซูบิชิเนี่ย ส่วนมาก ถ้าเกิดเรื่องความร้อนเนี่ยเราต้องตรวจดูให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเครื่องเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นเครื่องรอบจัดนะครับ แล้วก็ ตัวอุปกรณ์ของเขาเนี่ย มันมีอายุ ในการใช้งานด้วยนะทุกยี่ห้อมีอายุการใช้งานนะแต่ว่า ยี่ห้อยี่ห้อบางยี่ห้อเนี่ยเขาบังคับให้ต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนสถานเดียวต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างเคียงของของเครื่องยนต์ ที่คาบเกี่ยวกับอายุการใช้งานที่จะต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นผู้เล่หน้าเครื่องนะครับมันมีรอยบินอยู่นะฮะก็จัดการเปลี่ยนออกเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งนะว่า สาเหตุทำไมต้องเปลี่ยน ผู้เล่หน้าเครื่องด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นะเลยต้องเปลี่ยนผู้เล่หน้าเครื่องมันนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปนะครับตัวของ สี่ จี หกสี่ นะครับจะมีความ คล้ายคลึงกับพวก สี่ จี หกสาม อะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับผม ถ้าสนใจอยากให้ผม เล่าเรื่องเกี่ยวกับยุคที่ผมทำรถก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะจัดการทำคลิปให้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม